พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่วัดงานวัดโกกาดนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ข้างบน เอ่อ พระอุโบสถนะครับไม้สักข้างหลังเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับอีก โดนนะครับบ่เสร็จง่ายดอกพี่น้องมันใหญ่แห้งนะครับ เบิ่งบรรยากาศบริเวณเอ่อรอบๆงาน นะครับเบิ่งไฟแสงสี ครับ ไฟเต็มเลยนะครับพุ่นนะ บริเวณโดยรอบนะ ฟังทางอ่าข้างทางพุ่นก็จะเป็นหมอลำนะครับ ข้างทางพุ่นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณงานโดยรอบนะเพิ่นเฮ็ดลิฟต์ขึ้นมาได้พี่น้องนี่ อำนวยความสะดวกเป็นลิฟต์เป็น หลอกเป็นลิฟต์ขึ้นมานะครับ โอ้ใหญ่แห้งพี่น้องครับเสาไม้สักมีต้นใหญ่ๆ เนี่ย ข้างบนนี้น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับพี่น้องนะพวก อ่า หลังคาพวกตัวพวกแกะรายละเอียดเนี่ยนะครับเพราะว่ามันต้อง ประดับประดาต้องเฮ็ดลงมาแต่ข้างบนนะครับ นะ ส่วนอ่าพื้นน้ำพื้นนี่ยังบ่ทันได้เสร็จนะครับอันนี้เป็นชั้นที่สองนะ ชั้นที่สามต้องย่างขึ้นบันไดตรงพุ่นนะครับ นะขึ้นไปตัวพระอุโบสถพุ่นนะครับ เดี๋ยวเรา ไปรับชม น้ำกัน ครับผม เมียแห้งมีรองย่างขึ้นมากกับเมียไม่แห้งนะ โอ้ยกว้างใหญ่แห้งนะครับฟังทางบนจะเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำ อ่าท่าจีนนะครับ ที่จะออกปากอ่าว เดี๋ยวจังหน่อยผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหมอลำนะครับมื้อนี้อีสานนครศิลป์มานะครับ อันนี้ หมอลำคณะอีสานนครศิลป์มา ทำการแสดงนะครับ อยู่วัดโกกาดนะครับ เดี๋ยว เราจะลงไปข้างล่างกันนะครับพี่น้องครับ นะ พี่น้องครับเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งหมอลำกันนะครับนะหมอลำก็กำลัง เตยเลยนะครับ ตลกตลกอ่ะเขาก็เล่นเศร้าเลยพี่น้องนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นสองเบิ่ง บรรยากาศภายในงานนะครับไฟแสงสี เต็มเลยนะครับ อ่ะอยู่ชั้นสองเนี่ยพี่น้อง ชั้นสามจักกี่ขึ้นไปบ่ขึ้นไป <laughs> เมียแห้ง นะครับ วันนี้อาจจะพาขึ้นไปรับชมอยู่ข้างบนก็ได้นะครับ อ่ะ ฟังทางนี้เป็นลิเกได้บัดนี้ มีครบครันเลยนะครับนักร้องลิเกหมอลำงานใหญ่งานปีหน้าเพิ่นก็ขึ้นไป ประกาศไว้แล้วเด้นะครับนะกำหนดวันที่เรียบร้อย นะ งานปีนี้บ่ทันได้แล้วงานงานปีหน้ามาจอไว้แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอยู่ดอกพี่น้องขึ้นไปรับชมข้างบน จังน้อยก่อนนะครับพอจะลงไปเบิ่งหมอลำเนาะ นี่นะครับโอ้ยคนเต็มเลยนะครับข้างบนกับคนหลาย ข้างล่างอยู่หม่องหมอลำแห้งหลายครับ นะ ทางนี้เป็นลิเกบัดนี้เสียงลิเกเด่นอยู่ ผู้ใดมักลิเกก็มาฟังฟังอยู่ทางซ้ายเอ่อซ้ายผู้ใดมักหมอลำก็ไปทางขวา นะครับ เป็นลิเกได้พี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปบริเวณโดยรอบๆนะครับ รถติดยาวครับพี่น้องมังแรง พาขึ้นไปชมพระอุโบสถจะเข้านะครับพี่น้อง นะ จังไหนมันก็ได้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเฮาขึ้นไปข้างบนกัน ข้าวหนึ่งนะครับ ไปครับ นี่นะครับทางขึ้นพระอุโบสถ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือ อ่าชั้นที่สามนะครับของพระอุโบสถก็จะเป็นสกายวอล์กอยู่ทางพุ่นนะครับ ยื่นออกไป โอ้ยเบิ่งพี่น้องลวดลายครับ แกะสลักลายไทยนะครับ เป็น สวยงามครับ เบิ่งในพี่น้องโอ้ยสมเพิ่น จัดงานใหญ่อยู่เด้ นะ เบิ่งความละเอียดรถ แกะสลักเทพนมนะครับ นะเสาไม้สักเนี่ยเสาเป็นต้นเลยเด้อครับบ่ได้บ่แม่นเสาปูนเด้พี่น้องนะ เบิ่งครับ เสาไม้สักเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นโคม ที่เพิ่นติดไว้ให้ ผู้ที่มาทำบุญหรือว่านักท่องเที่ยวได้มาเช็คอินมาถ่ายรูปนะครับ พี่น้อง ผมนะครับรูปหงส์ เนี่ยเสาไม้สักพี่น้องเอ้ย ไม้สักทางหลังครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมโดยรอบบริเวณเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นหมอลำเนี่ยพี่น้อง ฝั่งที่ เนี่ยเวทีหมอลำเนี่ยครับเนี่ย นี่ นะครับ อีสานนครศิลป์มาเมื่อนี้ อ่ะพื้นที่ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับพี่น้อง ท่านร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยขนาดว่าท่านร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับเนี่ย เบิ่งผมสิพาเบิ่งเพิ่น ติดไล่กนกลายไทยนะครับบนพระอุโบสถ เดี๋ยวผมจะเดินรอบนะครับ ถ้าเดินชมบริเวณโดยรอบแล้วก็จะลงไปเบิ่งหมอลำได้บาดนี้ นะครับหมอลำก็กำลัง จวดเลยนะครับ หมอลำก็กำลังจวดได้พี่น้อง พูดนะ เสียงหมอลำตึมๆเลย ครับหมอลำ ผมจะพาพี่น้องเดินชมไปรอบๆนะครับรอบพระอุโบสถก่อนนะครับ เสาไม้สักเป็นต้นเลยนะครับ หมอลำอยู่ด้านหลังผมพี่น้อง อีสานนครศิลป์ เอาไปครับพี่น้องครับลงไปข้างล่างกัน เบิ่งนะครับ ลวดลายสวยงามอีหลีนะครับพี่น้อง มีโอกาสก็ลองมาด้วยครับพี่น้องครับมาไหว้หลวงปู่วัดโกกาด ครับ เบิ่งงานโหลดพี่น้อง ประดับประดาไฟเต็มเลยนะครับเต็มงานเลย ไปครับพี่น้องครับ เฝ้าไหลอีซบแห้งเบิดแล้ว ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยว เวทีหมอลำอยู่ข้างหน้านี่นะครับ จะมีหมองเขาว่าไปเบิ่งนะครับนี่เป็นบริเวณ โบสถ์หลังเก่านะครับ นะ นี่เป็นบริเวณใต้พระอุโบสถหลังใหม่เด้ นะนี่งาน งานปีหน้านะครับวันที่สิบเอ็ดฮอดสิบเก้าหกแปดนะครับ อ่า งานเก่าวันนั้นได้ ได้จบงานใหม่เริ่มแล้วได้พี่น้องเปิดจองร้านค้าได้เนี่ย เอาไปพวกหมอลำครับ
สาผู้งามทะเลอาย มาสาแค่ แค่เดเจ้า เอาฟอนลำเพลินมาก่อนน้ำกันนะพี่น้องนะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ สาวลำเพลินอยากเอินคำเอ่ยวาจาส่งสายตาตะแลละเอินไปใจ ไอ้คนนั้นแรกพบกันก็ยังหวั่นไหวอยากรู้ใน หัวใจไอ้มีใครจับจองหรือ ยังไง โอ้ยแน่ใจจนใจอ้ายไม่ลูกแต่ให้มาสูงแค่ได้ทีแม่เสียได้สร้างกับเพื่อนผู้นี้มาเห็นแล้วก็สนอยากที่บนคนเบิ่งไปหาอยากที่ตนไปที่แล่นไปหาแต่ทั้งอกทั้งตันอยากที่มีแม่แล้วเสียงทั้งเจ้าลำเจ้าเจ้าทีเสียงทั้งเจ้าลำเจ้าเจ้าทีแล้วพี่ว่าแล้วทีและตั้งตีลักไปนี่เดินกว่าทางวันละเธอเราเพื่อเราเข้าขาเข้าขาเราเพื่อเราเข้าขาเข้าขาเสียงของยาละตุ้มเตอตุ้มเตอดอกไส้กระโปรงเขินเขินดอกไส้กระโปรงเขินเขินร้องลำเพลินละเชิญไอ้มาจองคิดคิดทำนองละจองไอ้มายาวเอาสาวมาลำเสนในน้ำเวทีไอ้จะได้ละเต้นแหงเจ๊จังไอ้จะได้ละเต้นแหงเจ๊จังอย่าลืมหันหลังระวังเมียมาตามถ้าบ่โสเดี๋ยวใจถลำถ้าบ่โสเดี๋ยวใจถลำเป็นสาวบ่ลำโลไม่นำบาตีบอกคิดว่าไผมีน้ำใจบอกคิดว่าไผมีน้ำใจน้องยังเดียวได้เป็นสาวมาหลายปีที่จะอยู่กับเสียงดนตรีที่จะอยู่กับเสียงดนตรีพวกเขาทำไมก็ยังไม่มีใครยอม เอาเจ้านะฮะเจ้านะ
เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนาบางทีมารักเจ้าน้องเป็นเช่นฟ้าเพลอมาคุกเขาให้ดินสมเอา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป
ตอนนี้อยู่หน้าเวทีหมอลำนะครับ เสียงอาจจะดังแน่หน่อย
เยา ยวนทวิน หลอกให้ดินคิดว่าจะพิมมีใจเผลอตัวไม่มองดูเงา หมายจะเอาฟ้ามาครองได้ ดินฟ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ ไปไกล ดิน เพราะมันสิ้นแล้วดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแนวฟ้ามันสูงไปสิมงดึงเพิ่นมาหามันปัญญาบ่มาได้ตัวอ้ายก็ดินมาทางนางเป็นนักว่าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามาห่างกัน ยศกินายาติกาลาวันน้ำบนน้ำมันไม่อาจไปกันได้
จังน้อยคนก็ลุกกันตัว <laughs> คนเต้นหลาย
แล้วเธอก็หายเมื่อจะผู้ชายที่เจ้านางวันผู้ใจพี่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเดียวรักได้ เลย ก้อนดินเคยเฉยก็เลยต้องน้ำ ดินกับป่าคุณน้องต้องการดินในคนยางหลงตั้งสมุนพ่อหูสนีเจ้าอย่างพี่พ่อจีคุณพ่อน้อยดินยังคอยแค่หนึ่งคุณฝ่าไปสลาไม่หาสุขยามาลงสมุนดินที่เพียงเพียงสี ไป ดีเถิดฟ้าที่หมดปัญญาจะได้น้องไม่เคียงไกลขอ คุณที่การครั้งหนึ่ง เจ้าน้องจึงมาร้องยังยินได้ พอเจ้าลาไกลยิ้มไม่ ตาฟ้าเลย ทำไมคนเคยเคียงไกลทำไมคนเคยเคียงไกลหาไม่ไกลที่ใจอ้ายเพราะว่าเขานั้นเป็นคือดินละฟ้าคนขาอยู่ห่างกันเมื่อถึงวันละเจ้าเลยใจพี่เขาใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา ก็บุญ แล้ว
อ่ะพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าบ่าวโต้งพาเที่ยวสิไป พาเที่ยวทางไหนนะครับ พี่น้องครับ นะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ